วิวกล่องไม่ใช่ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มนะคะ
กล่องสุ่มเนาะคะอะโชว์ให้ดูซิกล่องสุ่มหน้าตาเป็นแบบไหนหันหน้ามาดูรูปไหนโอเค อะแกะเลยลูกเอาโอ้โหเอา
แกะ
ให้ป้าแกะเหรอป้าช่วยป้าช่วยป้าช่วยไหมจัดการเลยเออเออสู้มัน สู้ โอ้โหโอ้โหได้ไหมกระเด็นอะ
ก็เต็มเลย
อันนี้กระเด็นอันนี้ป้าช่วย โอเค อะเป็นตัวเลยโอ้อะมีการ์ดปะมีการ์ดไหม
ก็ แบบไม่
การ์ดไม่มี
แล้วก็
เออไม่ได้อะไรมาเนี่ย อ๋อ นี่มีการ์ด
เป็นตัวอะไรคะลิโก้เหรอลิโก้เมโลดี้
อืม อะแกะเลยฉีกเลย มีการ์ดหนึ่งใบอ่าไม่เป็นไรลูกมีรอยฉีกไหมนี่นี่ตรงนี้เนี่ยตรงนี้โอเค
มันต้องน่ารักแน่ๆเลย
อืม มาโชว์สิ
ไอ้ยะหันหน้าหันหน้า
หันหน้ามาหันหน้าหันหน้า
หันหน้าจิ้งชอบไหมคะ
ไหนให้ป้าดูสิส่งส่งก็ให้ป้าโชว์กล้องโชว์กล้อง โอ้โห น่ารักมากเลย
ยิ้มหน่อ ย
มัน
หมดแล้ว
แล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายค่ะหมดจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ค่ะ